ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ เริ่มกันที่ฉบับแรกค่ะ เป็นชุดสองตัวนะคะ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คืนนี้เจให้เด่นที่ เจ็ด และ แปด ค่ะ แล้วก็เน้นที่ เจ็ด แปด นะคะ ชุดสองตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วก็ระวัง สี่ ห้า ไว้ด้วยนะคะ ต่อกันที่อีกหนึ่งฉบับค่ะ จะเป็นชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัววันนี้เจให้ ศูนย์ สี่ ห้า และ ศูนย์ เจ็ด แปด แนวทางโดยเจนุกบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ